ตัวปลากระแยงบ่
นี่ครับ ใส่จัมโบ้ครับผมสำหรับฝายเมืองลิงเบื้องไข่วะลุง เป็นไงพี่น้องนี่เลยครับของเทครับผม
เอ้ยเขา
นี่เลยครับเบื้องปลาลุงเนี่ยครับ
ลองทดลองสูตรเนี่ยเนาะก็ลุงเนาะ เราก็ต้องไปต่อ
นี่ครับนี่ใส่จัมโบ้ครับผมสำหรับปลาเมืองลิงนี่ครับนี่
แต่น้ำคุณจะกัดกว่านี้
ครับ
น้ำแดงมาตอนนี้น้ำยังไม่แดง
กินกลางวันเลยเนาะลุง ภาพอย่างกับหนังจีนเลยลุง <laughs> ภาพอย่างกับหนังจีนเลยนะยังไม่สว่างอ่ะ ครับสวัสดีครับผม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับเข้าสู่ยูทูบช่องครัวบ้านผมครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักครับผมฝนประมาณ4 ทุ่มเลยครับฝนตกเลยพี่น้องทางบ้านผมนะครับ พอดีผมนอนเลยครับนอนตั้งแต่2 ทุ่มกว่าครับผมเลยครับ หูเมื่อเลยครับประมาณ4 ทุ่มเลยพี่น้องฝนตกแห้งครับผมเลยครับผมก็เลยออกมาตกปลากดเลยครับ ฝายยางเมืองลิงครับผมฝายบ้านผมเลยพี่น้องฝั่งนนจะปลาครับผม นี่เลยครับ ผมนี่เห็นฝนมาได้ครับ <laughs> ออกครับผม <laughs> เอาเดี๋ยวผมให้เบิ่งผลงานครับผม <laughs> ครับเมื่อคืนนี้ก็มีอยู่4 คนด้วยเนาะมีผมเลยก็ ตะบองฉายครับผมแล้วก็ไอ้ลุงโปดเลยครับแล้วก็อาจารย์เลยเนาะลุงต๋องครับผม เราภาพก็อาจจะบ่ค่อยชัดเลยเนาะ ลุงฟังนู้นตาบาวบ่หรือว่าใคร ใช่ตาบาวไหมลุง อ่ะ เดี๋ยวผมให้เบิ่งผลงานครับผม <laughs> สัตว์แต่แม่ไข่เลยเหรอ
แม่ใครวะ
ปล่อยว่าป้าไข่นี่ปล่อยบ่
ไว้มา
วะ
ไว้อยู่สา
<laughs> ปล่อยอยู่สาเลยเนาะ หรือบอกไงเฮ็ดคักแห้งอีเลีย
โอ้ยน้อย
เหยื่อเจ้าของแม่นบ่
ไม่ได้ฟ้องวะ
ภูมิใจอยู่ได้ซ้ำนี่ก็เอาแล้วนี่ครับเพิ่นก็หัดตกไม้ครับผมแล้วก็ ไอ้เฮ็ดเหยื่อเจ้าของให้เหยื่อ
<laughs>
ขั้นเทพบ่
กันเทียบ
<laughs> นี่แล้วเหยื่อก็ ออกคือจังไอ้ โอ้มันแข็งโพดนี่แข็ง
แทงบ่ เป็นจังได๋สิเหลียว
ซับดีๆ
บ่ตำไม่วะ
ลุงเหยื่อแบบนี้ต้องทำยังไงนี่ถึงจะเหลียวต้องสับดีๆเลยเนาะ <laughs> ดูเหยื่อแก้ว่ะสมพรเนี่ยมันสู้เขาไม่ได้แล้วดิ โอ้
มันแข็งอะลุง สับไม่ละเอียดบ่
จับให้ละเอียดเลย
โอ้
อย่างกับปลาร้าบงเลยนะ อ๋อ เดี๋ยวพัฒนากันไปครับผม
สับไม่ค่อยละเอียดไง
สำหรับผมจะใส่เยี่ยมนุ่นเลยครับอันนั้นอาจารย์เลยเนาะอาจารย์โตโต้มาน้อยครับผม
เราต้องต้มข้างในลุง
นะเดี๋ยวผมพาไปเอง เดี๋ยวดูผลงานขั้นเทพลุง
ท่านเที่ยว
ครับกันเทพนี่ก็เหยื่อผมเองได้ครับ โอ้จักซื้อเหยื่อยังเราผมก็เอาหัวเลยครับเนี่ย เอาเดี๋ยวผมไปเบิ่งสำหรับไอ้ผลงานของผมผมมาตั้งแต่ประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเลยครับผมก็บ่ได้เบิ่งนาฬิกาได้พี่น้องตั้งแต่ออกมา เพราะว่าฝนแห้งครับผมออกมาพาฝนเลยครับออกจากสวนเต้งเลยเนาะออกจากสวนเต้งเลยอะ นี่ครับมาตกปลากดครับผมน้ำงามครับผมแต่ว่าเสียแต่เป็นน้ำใสครับ
ไปช้าไป
ปลากินแต่ลายลึกเนาะลุง นี่ครับลุงขึ้นมาตี 2ครับผม ผมมาผมก็นึกว่าเห็นลุงเห็นช่างยาเห็นลุงฟอดแล้ว มาแล้วไม่มีใครเลยนะ <laughs> นั่งตกคนเดียวครับ
ออกจากบ้านตี 2มันเร็วไปไม่รู้ตี 2มาหน่อยดิ
ครับ
ได้
สั่งยาบ่ได้มาเลยพี่น้องขาดแห้ง <laughs> ลุงก็โทรไปหาช่างยาอยู่เนาะ เกไม่รับครับนะเดี๋ยวเบิ่งผลงานครับผม
ลุงก็พลาดมาช้าไป
สำหรับขันเทพด้วยพี่น้อง
มามันถอยแล้ว
นี่ครับสำหรับเหยื่อผมด้วยครับตัวต้นนี้นี่ปลาถอยครับผม นะ นี่ครับเหยื่อผมนี่ผมมีขายครับผมมีแต่เฮ็ดเองด้วยครับ <laughs> พี่นาบนเองครับผมสำหรับเหยื่อเลยพี่น้องเหยื่อผมก็อาจสิโอแบบหยาบๆด้วยพี่น้องเนี่ย ผมเอาไว้เล่นน้ำแห้งนะครับ เอาไว้สู้กับอาจารย์ทางเมืองครับผม เพราะว่าเหยื่อมาได้พุ่นนี่มีแต่เก่งๆเลยพี่น้องเหยื่อมาแต่สุรินทร์เลยครับ ผมตกบ่มีอ้อยครับผมมีอ้อยอยู่ถุงเดียวเลยครับนี่ของลุง ตอนแรกผมตกบ่มีอ้อยเลยพี่น้องแต่ว่าก็พอได้ต้มอยู่ครับพอลุงแล้วเอาอ้อยมาเลยครับนี่สับกระจายครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นี่ครับผลงานของผมเลยพี่น้อง ผมมาก่อนหมู่ครับ <laughs> เราบอกว่าประมาณจักทุ่มเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง
ตีหนึ่งโอ้
ประมาณตีหนึ่งเลยเนาะ พอผมนั่งตกโดนอยู่ด้วยครับเพิ่นก็ตามมาครับผม นี่ครับปลาก็มีแต่ใส่นี่เลยครับนี่ แต่ว่าว่างามคือชุดก่อนเนาะละว่องชุดก่อนไม่ได้แม่เป่งๆเลยล่ะ นี่ครับ คือว่าแม่ไข่ครับนี่ แต่ว่ามันบ่งามคือยังชุดวังหันเลยเนาะชุดวังหันนี่มีแต่แบบ ใส่ไงใส่ตึงๆอ่ะแต่ว่าชุดนี้มีต้นหน่อยมาแก้มหลายด้วยครับนี่ นี่ อ่ะเรื่องผลงานครับผม เจ้าของแบรนด์มหาชัยบ่มาเลย <laughs> โอ้แบรนด์มหาชัย <laughs> อันนี้แบรนด์ขัดเทปด้วยพี่น้อง
โอ้ยอยู่ไกลบ้านมายังสมัยอยากไปเอาจนว่าเบิ่งแน่น่ะ
<laughs> นี่เลยครับคนของประชาชนครับผม <laughs> ตำรวจครับผม
ตีสาม
ผมก็ว่าแม่นออกมา <laughs> นี่เลยครับจะเพิ่งว่านี่นนี่ใส่ขาดเวทสร้างยาเลยครับ
โอ้ โอ้
นี่ครับ ใส่จัมโบ้ครับผมสำหรับฝ่ายเมืองลิงเบื้องไข่วะลุง เป็นไงพี่น้องนี่เลยครับของเทครับผมปลาเมืองลิงนี่ครับ <laughs> รุ่นนี้ผมดึงไม่มานะลุงสองตัวน่ะ มันโดนน้ำเลยน่ะปั๊บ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 ไม่มาเลย
ขาดเยอะรุ่นนี้ชักยา
ครับ ของผมก็ขาดเลยน้องขาดไปหมากนึงเลยครับ เวลาวัดป้าเลยครับมันเลยสะบัดเลยน้องเพราะว่าเห็นบ่ น้ำมันบ้วนๆนะครับ
ผมมันตื่นมากกับตีสามเดี๋ยวกลัวแห้งดีกว่าหลบ หมอนั่นมาก
อาจารย์นี่เรามาสาได้เนาะผมก็ว่าเป็นเรามาก่อนผม นะสำหรับปลาผมด้วยครับมื้อนี้
ไอ้จอนเมื่อวานหน้าไปพอโต้เลย
โอ้ตาย <laughs> นี่ครับมีใส่งามๆครับผม <laughs> คือสิบเน่าหรอวะนี่น่าละบ้อง
เอาหรอ อู้ละเอียดไงไม่ต้องลัง
เชื่องเหรอ
เลยว่ะ
ไอ้จับให้เบิ้งในเบิ้งโชว์เลย
เมื่อแรกที่เขาจังๆเลยลุงถึงหน้าอ้อเต้นเลย
ใบว่า7-8 โล
ไหน
บ่เหลือไหมเนาะ นี่ครับ
ลงมาพี่กับคลิปพอดี
แม่เนาะ <laughs> ละบ้องไงหาจนจมหาจน ไอ้โชว์เองโชว์
นี่ไหมครับ พักแห้งเลยครับตอนนี้
ไอ้ว่า FC อยู่อยุธยาให้อยู่ไสนะ <laughs> บอกว่าในเหยื่อเชิงวะ <laughs> คันเทพวะ
นี่ครับ
นี่ครับ
ของแท้ครับนี่
โอเคครับผมไหมละบ้อง
ปลาดุกปลาดุก
ต้องปรากฏไหนมาดูเนาะ
กันว่าพ้นเจ้าตรงที่มามันมาก่อนมันบอกเอาพอโทรบอก
นี่ครับ ไอ้ละบ้องลองเทมือดีๆไปเบ้เบ้งามๆอ่ะ นี่ครับใส่จัมโบ้ครับผมสำหรับฝ่ายเมืองนี้ยังพันตายตัวนู้นนี่
บ่ทันตาย
ไว้ว่าน้องไม่ใครเนาะ
ปล่อยขึ้นแล้ว
เอาแซวกันเล่นๆอ่ะเดี๋ยวดูของลุงครับ นี่นะครับ
ได้ ปลาเข้าก็ไม่โทรบอกเลยนะดีนะเอใจมาตีสาม
โอ้ก็ไม่ได้โทรศัพท์มาเนาะ นี่นะครับของลุงเลยพี่น้องลุงใช้แต่36ใช่ไหมวันนี้
ใช้จะ36
นี่ครับดู36เลยพี่น้อง
ได้จะมาเที่ยงคืนจะปลาเยอะกว่านี้อยู่
นี่เลยครับเรามาสายครับผมผมกับว่าเม็นเล่ามากก่อนเลยครับสร้างยากครับตะฟอร์ดอะไรกันลุงครับผม <laughs> โอ้ที่ไหนได้ลุงไปเอาปลาบืนอ่ะ
ได้
จะได้ครับผมแต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มขึ้นย่างเลยครับอ่ะ สำหรับเหยื่อลุงเลยครับนี่โตโต้มาน้อยครับผม
เยอะไม่ได้แช่ไม่ได้จนไม่กลิ่น
นี่ครับ
ไม่กลิ่นหรอก
เดี๋ยวถ้าน้ำแดงมาไม่น่าจะกินกลางวันเนาะลุง
น้ำแดงกินกลางวัน
เดี๋ยวผมจะขายให้เบิ้งเลยครับสำหรับเหยื่อลุงด้วยครับ นี่ลุงทำขายไหมลุง
โอ้ที่จะทำขายบอกแจกสูตรกันหมดแล้ว
นี่ <laughs> ว่าเป็นแจกสูตรได้เนาะ <laughs> แต่ผมชอบสีอะลุงไอ้เนี่ย
เนี่ยสูตรน้ำนิ่ม
นี่แหละ กินจัดเลยลุงอะเห็นหน่อยเนี่ย ครับ
อยู่โตมาน้อยไม่มีไม่กลิ่นติดมือ
นี่แหละผมชอบกินแบบนี้แหละลุงนัวๆน่ะ
แต่มันไม่ได้ติดมือไง ได้จับอ่ะ
นี่เลยครับเป็นไงครับสำหรับเหยื่อลุงเลยครับ
ไม่ได้ติดมือที่ไหน
สูตรใหม่ใช่ไหมลุง
ฮะ
สูตรใหม่หรือว่าสูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิมแต่ทำให้ม้ามนิ่มแค่นั้นแหละ
นี่นะครับ
อันนี้มันเหยื่อเป็นเดือนแล้วนี่
ครับ
เหยื่อไม่ได้แช่ตู้เย็นด้วย
สวยลุงแบบนี้น่ะผมชอบแบบนี้แหละไม่ต้องแช่เลยลุง มันไม่เหม็นเหยื่อลุงดูอ่ะ นี่เลยครับ ออกเข้มๆไปเลยเนาะ
แจกลูกศิษย์ลูกหาเป็นร้อยเป็นพันแล้ว
ครับ ลูกศิษย์เราหลายเลยพี่เนาะ <laughs> มือขวานี่ช่างยาเลยใช่ไหมลุง
มือขวาวันนี้ นอนหลับ
โอ้ ฝนตกเลยลุง
ที่ได้มาช้าไป
นอนยังแซ่บอ่ะ
ได้มาช้าไปถ้ามาเที่ยงคืนโอ้
ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งปลาลุงครับผม
มาทีสองกว่าแล้ว
ตัวใหญ่ลุกกี่ตัวลุง ตัวใหญ่ลุกกี่ตัวของลุง
5 ตัวดิ
นี่ครับของลุงลุกหาตัวด้วยครับถ้าไม่ได้อ่อยลุงนี่จบเลย ว่าฝนดึกเนาะไม่รู้ว่าปลาจะเข้าหรือยังไงเนาะไม่รู้ว่าจะฝนเนาะเพราะว่าฝนทิ้งช่วงไป
โอ้หยุด เที่ยงคืนแล้ว
โอ้ ทิ้งพักเลยหรอกเป็นเดือนไปเลยครับอันนี้ก็ถึงฝนมาเลยครับเลย
สุดยอดแล้ว
เบิ่งมา
นี่เลยครับ
หลังเขา <laughs> แซงเลยวะ
โอ้ยละบ่ ต้องไปพลิกแพงเหยื่อไหมน่ะ
เออ เฮ้ยเขา
นี่เลยครับเบิ่งปลาลุงเลยครับ
ลองทดลองสูตรเนี้ยเนาะก็ลุงเนาะ เออเราก็ต้องไปต่อ
นี่ครับนี่ใส่จัมโบ้ครับผมสำหรับปลาเมืองลิงนี่ครับนี่
ถ้าน้ำคุณจะจัดวันนี้
ครับ
น้ำแดงมาตอนนี้น้ำยังไม่แดง
กินกลางวันเลยเนาะลุงไม่แน่แล้วลุงมันลงมาแล้วผมว่า น้ำแดงอ่ะน่าจะมาแล้วเลย
น้ำแดงกินจัด
ครับ นี่ครับปลาของเมืองลิงเขาลุงได้ไหมประมาณ 4-5 โลได้เนาะ
ประมาณ4 โล
4 โล นี่ครับ
แต่มึงไม่ครับ
4 โลครับผม
ธรรมดา
ถังหน่อยเลยพี่น้อง
ต้องรู้ลายรู้อะไรดู ลาย
เสียดายครับผม
ได้มามือใหม่มาได้
เอา
โดนเว้ยโดนตำดูของลาย
เดี๋ยวผมอีกให้เบิ้งเลยครับโลน้ำแดงมาพี่น้องกินกลางเว้นไปได้ดีเดี๋ยวได้เบิ้งครับผมสำหรับผลงานนี่เห็นครับ
โอ
นี่ครับตำรวจมาแล้วผมข้าแต่นอนลืมบ่ลุง
้ มันบ่ลืมแล้วแต่มัน
ว่า
ฝนตกแล้วก็ว่าจะออกมาตอนที่แก้งนี่แหละ
ครับ
เรื่องบ่ได้ออกมาบัดนี้
โอ้ยข้าแต่นอนแสบบ่เนาะ
นอนแซ่บดู
ครับ
เมื่อยเอ๊ะอะไรนี่อยู่ก็เลยบ่ได้มา
ครับ อ่ะ สำหรับผลงานครับผม นี่ผมได้กี่โลลุงประมาณ6ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ครับ
ก็จะได้ปุน
ประมาณ 6 โลครับผมไป เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องไปตัดแตงโมโตครับผม อ่ะบ๊ายบายครับผม สำหรับผลงานเลยพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ้งเลยครับผนามแดงมากครับผม จะวัดให้เบิ้งเลยครับกลางเว้นเลยเด้อพี่น้อง จะว่าป้านช่วงนี้เนี่ยกินแต่ช่วงดึกเลยครับ ช่วงดึกมาหาตี 3ครับผม